10. งานหลักงานอดิเรก ธรรมะคือธรรมชาตินั้นคือความหมายหนึ่ง แต่อีกความหมายหนึ่งท่านพุทธทาสสอนว่าธรรมะคือหน้าที่ เพราะสัมมาอาชีโวที่เป็น1ใน8ของมรรคมีองค์8นั้น หมายความว่าการดำรงชีพในทางที่ชอบ ถ้าจะใช้คำพูดที่จะให้เข้าใจง่ายๆก็น่าจะหมายความว่า ทำหน้าที่ของตัวเองให้ถูกให้ชอบนั่นเอง เราเป็นฆราวาสเป็นผู้ครองเรือน หน้าที่หรืองานหลักสำหรับฆราวาสนั้นก็คือ ต้องทำมาหากินหรือเรียนหนังสือ ต้องหาความเจริญให้กับตัวเองตามสภาพ ตามสถานะที่เป็นอยู่ในครอบครัวของแต่ละคน ก็คือเป็นลูกเป็นน้องพี่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ขณะเดียวกันก็ต้องยุ่งเกี่ยวกับบุคคลรอบข้าง ในฐานะครูในฐานะนักเรียน ในฐานะหัวหน้าลูกน้องรวมทั้งเพื่อนร่วมงาน แม้ว่าเราจะประพฤติธรรมโดยหลักจริยธรรมคือการประพฤติตนตามบทบาทหรือหน้าที่ของเราให้งดงาม ดังที่ได้รับการอบรมสั่งสอนตามหลักที่6เช่นหน้าที่ของพ่อแม่ของบุตรธิดาครูบาอาจารย์ ผู้บังคับบัญชาหรือเพื่อนร่วมงาน หรือพูดง่ายๆว่าบุคคลรอบข้างในชีวิตของฆราวาสดังที่กล่าวแล้วข้างต้นก็ดี แต่หลักจริยธรรมนั้นก็เป็นเพียงเน้นให้ผู้ประพฤติธรรมนั้นอยู่กันอย่างมีความสุขรู้จักหน้าที่รู้จักบุญคุณคน ใฝ่ใจศึกษาหาความรู้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอาใจเขามาใส่ใจเราทำบุญทำทานเท่านั้นเอง ในทางโลกถือว่าผู้ใดที่ประพฤติธรรม ตามหลักที่ถกนี้ได้ครบถ้วนหรือเกือบครบถ้วน ก็สมควรได้รับการยกย่องว่าเป็นคนดีของสังคม ดูน่าจะเพียงพอแล้วสำหรับการดำรงชีวิตในชาตินี้อย่างดีอย่างมีความสุข แต่ในทางธรรมหรือตามความเป็นจริงตามกฎแห่งกรรม ถือว่ายังไม่เพียงพอ เพราะชีวิตของเรานั้นไม่ได้มีแค่ชาตินี้ชาติเดียว เรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกนับแสนนับล้านชาติ หากชาตินี้หรือชาติใดชาติหนึ่ง เราเกิดพลาดพลั้งไปทำผิดศีลคือทำบาป ในระดับที่ถูกกำหนดว่าต้องไปเกิดในอบาย หรือพลาดไปหวงไปห่วงอะไรเข้าเราก็ต้องไปเกิดในอบายตามกฎแห่งกรรม เนื่องจากจริยธรรมตามที่6ที่อุตส่าห์ประพฤติมาตลอดชีวิตนั้น มุ่งแต่ประโยชน์ท่าน คือทำดีกับคนรอบข้าง แต่ไม่เคยนึกถึงประโยชน์ตนคือการพัฒนาจิตใจให้เกิดปัญญาที่จะรู้ความจริงของกฎของธรรมชาติหรือกฎแห่งกรรมเลย จริยธรรมเพียงอย่างเดียวจึงไม่สามารถปกป้องวิญญาณดวงนั้นมิให้พลาดพลั้งตกไปในอบายได้ การยึดหลักจริยธรรมในการครองชีวิตอย่างเดียว ก็คงจะเหมือนกับยึดเอาสัมมาอาชีโวเพียงองค์เดียวจากมรรคทั้ง8องค์มาปฏิบัติ ย่อมไม่เป็นการเพียงพอที่จะประกันอนาคตของเราได้ ดังนั้นนอกจากงานหลักตามหน้าที่ของเราแล้ว จึงต้องมีงานอดิเรกด้วย งานหลักของผู้ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวหรือพ่อแม่ ก็คือต้องทำมาหาเลี้ยงครอบครัว และดูแลสั่งสอนคนในครอบครัว สำหรับนักเรียน งานหลักก็คือเรียนหนังสือ และเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่หรือผู้ปกครอง หรือพูดง่ายๆก็คือแต่ละคนไม่ว่าจะมีบทบาทหน้าที่อะไร ก็ทำงานหลักของตัวให้ดี คือประพฤติธรรมตามหลักที่6นั่นเอง แต่หากท่านตั้งเป้าหมายว่าท่านต้องการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกในชาติหน้า ซึ่งเป็นเป้าหมายขั้นต้น ท่านควรจะต้องปฏิบัติธรรมเป็นงานอดิเรกด้วย แต่เป็นงานอดิเรกเพื่อความสุขใจเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ไม่ได้หวังอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนักหนา ในกรณีเช่นนี้ ท่านเพียงยึดหลักธรรมข้อที่1คือการไม่ทำบาปทั้งปวง เพราะบาปหรือกรรมชั่วจะทำให้ท่านหมดโอกาสที่จะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ในข้อที่2คือทำกุศลให้ถึงพร้อม เพื่อว่าจะได้มีบุญกุศลติดตัวทำให้ชาติต่อไปมีความสุขสมบูรณ์ตามควรแก่อัตภาพ หากท่านใดที่ตั้งเป้าหมายที่สูงกว่านั้น เป็นเป้าหมายขั้นกลาง คือนอกจากขอให้ชาติหน้าได้กลับมาเกิดเป็นคนอีกแล้ว อย่าให้มีนิสัยเสียต่างๆติดตัวมามากนัก ท่านต้องฝึกเอานิสัยเสียเหล่านั้นออกจากใจทิ้งไปให้มากที่สุด นั่นคือจะต้องฝึกสู้กับกิเลสระดับกลางๆ เพื่อให้ชาตินี้มีความทุกข์น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ งานหลักของท่าน ก็ยังคงเหมือนพวกเป้าหมายที่หนึ่ง เพราะท่านยังสนุกกับการใช้ชีวิตอยู่ในทางโลก สนุกอยู่กับการเกิดแก่เจ็บตาย เพลิดเพลินกับลาภยศสรรเสริญสุข เหมือนกับหลายๆท่านที่มีอาชีพหลักรับราชการหรือทำงานบริษัท หรือธุรกิจส่วนตัวก็ตาม และมีงานอดิเรกทำเพื่อเป็นการเสริมรายได้ ไม่ใช่ทำเพื่อความสุขใจเล็กๆน้อยๆอย่างพวกแรก ในกรณีเช่นนี้ท่านจะต้องให้เวลากับงานอดิเรกของท่านมากขึ้น ฉันใดก็ฉันนั้น ในทางธรรม นอกจากท่านจะปฏิบัติธรรมข้อ1และข้อ2แล้ว ท่านจะต้องฝึกชำระจิตให้บริสุทธิ์ตามธรรมข้อ3บ้าง เพื่อให้กิเลสคือความโลภโกรธหลง เบาบางลง เพื่อท่านจะได้ทุกข์น้อยลง เป้าหมายทั้งสองขั้นนี้ยังคงเป็นเรื่องของการนำเอาโลกิยธรรม หรือธรรมสำหรับผู้ครองเรือนมาปฏิบัติเป็นงานอดิเรกอยู่ดี แต่เป็นธรรมที่มีระดับสูงกว่าจริยธรรมหรือที่ถกอยู่มากทีเดียว นั่นคือทำสิ่งที่จะเป็นมงคลแก่ชีวิตของท่าน ตามที่พระพุทธเจ้าแนะนำไว้ ซึ่งมีทั้งหมด 38 ข้อ เนื่องจากท่านยังไม่ได้ตั้งเป้าขั้นสูงสุดคือขั้นที่จะไม่กลับมาเกิดอีก จึงนำเอามงคลชีวิตมาปฏิบัติเพียง30ข้อก็น่าจะพอ สำหรับผู้ที่ตั้งเป้าหมายทั้งสองขั้นดังกล่าวนั้นไว้ ส่วนตั้งแต่ข้อ31ไปจนถึงข้อ38นั้นปล่อยให้เป็นงานหลักสำหรับผู้ที่ออกบวชทั้งหลาย นั่นคือผู้ที่รักษาศีลตั้งแต่8ข้อขึ้นไปในชีวิตประจำวัน คือไม่ยินดีในเพศฆราวาสแล้วมุ่งออกจากกามเพื่อเข้าสู่กระแสพระนิพพานให้ได้ต่อไป หากนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายได้ทราบเป้าหมายและสถานภาพของแต่ละคน ก็จะไม่สับสนในงานหลักและงานอดิเรก นั่นคือท่านจะได้เลือกเอาข้อธรรมมาใช้ในวัดปฏิบัติประจำวันของท่านได้อย่างถูกต้อง ที่เรียกว่าประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ประพฤติธรรมตามสติกำลังของท่าน เมื่อท่านสร้างเหตุถูกต้อง ผลก็จะออกมาถูกต้องตรงกับวัตถุประสงค์ของท่าน ไม่ใช่ท่านหวังเพียงให้ชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขแบบโลกโลก แต่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการท่านไปรับเอาโลกุตตรธรรมจากตำราหรือจากอาจารย์ของท่านมาปฏิบัติ ก็จะเป็นการเกินกำลังของท่านไป เหมือนท่านมีร่างกายที่ไม่แข็งแรงพอ แต่ไปแบกหรือยกของหนักเกินกำลัง ก็จะเป็นอันตรายกับร่างกายได้การปฏิบัติธรรมที่เกินกำลังของท่าน นอกจากจะไม่เกิดผลอะไรแล้ว ก็จะทำให้ท่านเกิดความท้อแท้และรู้สึกว่าการปฏิบัติธรรมนั้นท่านเป็นเรื่องที่ฝืนธรรมชาติของท่านเสียเหลือเกิน ชีวิตประจำวันของฆราวาสก็เป็นแบบหนึ่ง พระสงฆ์ทั้งหลายท่านก็มีชีวิตประจำวันของท่านแบบหนึ่ง จะให้เหมือนกันนั้นเป็นไปไม่ได้เพราะหน้าที่ของฆราวาสกับหน้าที่ของพระต่างกัน ดังที่ทุกท่านทราบดีอยู่แล้ว แม้แต่พระสงฆ์ด้วยกันชีวิตประจำวันของพระที่อยู่ในเมืองก็ย่อมแตกต่างกับพระที่อยู่ในป่าในถ้ำ ฆราวาสส่วนใหญ่มีความศรัทธาในตัวพระอาจารย์ ศรัทธาในคำสอนของท่าน ก็เลยพยายามที่จะเลียนแบบวัตรปฏิบัติของท่านเพื่อนำมาใช้กับตนเอง โดยไม่รู้จักประยุกต์ให้เข้ากับวิถีชีวิตของความเป็นฆราวาส ก็จะเป็นการฝืนธรรมชาติของฆราวาสจนเกินไป บางท่านยิ่งหนักเข้าไปใหญ่พยายามที่จะเอาวัดปฏิบัติของพระอาจารย์ที่อยู่ในป่าในถ้ำ มาเป็นแบบปฏิบัติของตนเอง ก็คงไม่ผิดอะไรกับพวกที่ผอมแห้งแรงน้อย แต่พยายามจะยกของหนักๆรังแต่จะทำร้ายตัวเองที่อาจทำให้ถึงขั้นหลังหักด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการได้ ในทางตรงกันข้าม ท่านหวังจะบรรลุธรรม หวังที่จะเข้าสู่กระแสพระนิพพาน แต่ท่านยังมัวแต่เอาโลกิยธรรมมาปฏิบัติอยู่ตลอดเวลา และท่านกลับหวังถึงขั้นมรรคผลนิพพาน ก็คงจะเหมือนกับท่านปลูกมะม่วงเปรี้ยว และภาวนาขอให้มันออกลูกมาเป็นมะม่วงทั้งมันทั้งหวานอย่างเขียวเสวยนั่นแหละ ในทางโลกมีหลายท่าน ที่ในที่สุดทิ้งงานหลักหันมาจับงานอดิเรกเป็นงานหลักในภายหลัง นั่นเป็นเพราะเขาได้ตระหนักว่างานอดิเรกของเขาให้ผลตอบแทนได้ดีกว่างานหลักของเขาเสียอีก ฉันใดก็ฉันนั้น ในทางธรรมก็มีหลายต่อหลายท่าน ที่ตอนแรกๆตั้งใจหรือตั้งเป้าหมายที่จะปฏิบัติธรรมเป็นงานอดิเรก แต่ไปมาเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จึงได้ทิ้งทางโลกหันมาปฏิบัติธรรมเป็นงานหลัก จนดวงตาเห็นธรรม ซึ่งนับว่าท่านใช้โอกาสของการเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้อย่างคุ้มค่าที่สุด 11. มงคลชีวิต มงคลชีวิต 30 ข้อต้นนั้นเป็นโลกิยธรรม คือธรรมขั้นพื้นฐานและขั้นกลางๆ สำหรับผู้ตั้งเป้าหมายขั้นต้น และขั้นกลาง เลือกเอาไปปฏิบัติกันตามสติกำลัง ปฏิบัติแต่ละข้อจะเกิดผลอะไรคงไม่ต้องอธิบายมาก เพราะหัวข้อธรรมทั้ง 38 ข้อนี้ สื่อความหมายโดยตรงอยู่แล้วว่า หากท่านมีสิ่งต่างๆเหล่านี้ หรือท่านนำมาประพฤติปฏิบัติ ความเป็นมงคลก็จะเกิดแก่ท่าน การไปงมงายอยู่กับวัตถุมงคล หรือพิธีการต่างๆ ที่เชื่อกันว่าจะทำให้เป็นสิริมงคลกับชีวิตนั้น ไม่น่าจะเป็นเรื่องเดียวกับมงคลชีวิตทั้ง 38 ข้อของพระพุทธเจ้า หรือต่อให้ท่านชื่อมงคล นามสกุลสิริอภิมหามงคล ก็คงไม่สามารถช่วยให้ชีวิตท่านเป็นมงคลได้ หากท่านไม่นำเอามงคลใน 38 ข้อนี้ของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติตาม เพื่อไม่ให้หนังสือเล่มนี้หนาเกินความจำเป็น จึงขอสรุปสั้นๆ ถึงมงคลแต่ละข้อพอให้เข้าใจกันเท่านั้น ส่วนท่านใดอยากทำความเข้าใจให้ลึกซึ้ง หาอ่านได้จากหนังสือมงคลชีวิตในหลากหลายรูปแบบ ที่ท่านผู้รู้หลายต่อหลายท่าน เขียนอธิบายมงคลทั้ง 38 ข้อนี้ไว้อย่างละเอียด มงคลชีวิตของพันเอกปิ่นมุทุกัน เป็นหนังสือธรรมะเล่มแรกในชีวิต ที่ผู้เขียนหยิบขึ้นมาอ่านเมื่อปี 2522 ผู้เขียนได้อ่านครบทั้ง3เล่ม ซึ่งแต่ละเล่มหนามากๆ จากนั้นมาทำให้ผู้เขียนเลือกที่จะอ่านหนังสือธรรมะ มากกว่าที่จะอ่านนวนิยายอย่างแต่ก่อน และพยายามนำสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ทั้ง 38 ข้อนี้ มาปฏิบัติตามให้ได้มากที่สุดตามสติกำลัง เพราะตระหนักดีว่า การจะเกิดความเป็นมงคลกับตัวเรานั้น บางอย่างเป็นเรื่องที่เราต้องทำไว้ในชาติปางก่อน จึงมาได้รับอานิสงส์ในชาตินี้ หลายๆอย่างต้องมาทำเองในชาตินี้ เพื่อให้เกิดเป็นมงคลกับตัวเราในชาตินี้ และจะเอื้อไปชาติหน้าด้วย หากยังจะต้องเกิดอีก แต่ไม่มีการไปขอจากใคร หรือให้ใครทำให้อย่างเด็ดขาด ลองดูมงคล 38 ข้อนั้นว่ามีข้อไหนบ้างที่เกิดจากการขอคนอื่น หรือให้คนอื่นทำให้เราได้ 1. การไม่คบคนพาล เพราะคนพาลนั้นจะชักนำเราไปในทางไม่ดี ทุกท่านคงจำสุภาษิตที่ว่าคบพาลพาลพาไปหาผิดกันได้ดี 2. การคบบัณฑิต บัณฑิตในความหมายของพระพุทธเจ้าไม่ได้หมายถึงผู้ที่เรียนจบขั้นปริญญา แต่หมายถึงผู้ที่มีคุณธรรมประจำใจ รู้ดีรู้ชั่ว รู้ถูกผิด บาปบุญ คุณโทษ โบราณท่านถึงว่าคบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล 3. การบูชาคนที่ควรบูชา คนที่ควรบูชาในความหมายนี้ ก็คือบัณฑิตผู้มีคุณธรรมนั่นเอง ไม่ใช่คนที่มีเงินหรือตำแหน่งหน้าที่ใหญ่โต และการบูชานั้น พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญการปฏิบัติบูชา คือการเอาแบบอย่างบัณฑิตทั้งหลาย ไม่ใช่กราบไหว้เฉยๆ 4. การอยู่ในประเทศอันสมควร คืออยู่ในชุมชนหรือสังคมที่เหมาะ คือเอื้อต่อการปฏิบัติธรรม มีความสงบร่มเย็น และมีกัลยาณมิตรที่ดี วงเล็บ บางกรณีหลายคนไม่มีทางเลือก ต้องอยู่ในที่ที่ไม่เอื้อต่อการปฏิบัติธรรมเลย นั่นเพราะเขาสร้างกรรมบางอย่างไว้ จึงทำให้เขาไม่มีโอกาสได้อยู่ในถิ่นที่อยู่ที่เหมาะสม ปิดวงเล็บ การที่ไม่ได้อยู่ในที่ที่เหมาะสมนั้น เปรียบเหมือนเอาต้นไม้ใหญ่ไปปลูกไว้ในกระถางเล็กๆ ต้นไม้ใหญ่นั้นก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้เต็มที่ หรือเอาข้าวพันธุ์ดีไปปลูกในนาที่ที่นาไม่ดี ผลิตผลที่ได้ก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ฉันใดก็ฉันนั้น 5. การเป็นผู้มีบุญที่ได้สร้างไว้ก่อน ข้อนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะเป็นเรื่องที่สร้างไว้ในชาติก่อนๆ มีแต่จะส่งผลที่เป็นมงคลให้กับผู้นั้นในชาตินี้ หากเรารู้ตัวว่าชาติก่อนสร้างบุญไว้ไม่มาก ชาตินี้ก็ควรที่จะได้สร้างให้มากๆ เพื่อเป็นทุนในชาติต่อไป 6. การตั้งตนไว้ชอบ ก็คือตั้งเข็มทิศชีวิตให้เหมาะสมทั้งทางโลกและทางธรรม ไม่ใช่เอาแต่ทางโลกอย่างเดียว วัตถุสมบัติต่างๆ ตลอดจนตำแหน่งหน้าที่การงานในโลกนี้ เป็นเพียงผลตอบแทนที่จะให้กับเราได้ในช่วงอายุขัยของเรา ซึ่งอย่างมากก็ประมาณ100 ปีเท่านั้นเอง แต่อานิสงส์ที่เกิดจากการสร้างกรรมดี หรือวิบากที่เกิดจากการสร้างกรรมชั่วนั้น จะส่งผลให้กับเรานานและแรงมาก 7. ความเป็นพหูสูตร คือเป็นผู้ได้ยินได้ฟังได้เห็นหรือมีประสบการณ์นั่นเอง คือมีความรู้ ต้องแยกให้ดีระหว่างพหูสูตรกับบัณฑิต บัณฑิตนั้นรู้ดีรู้ชั่ว แต่พหูสูตรคือมีความรอบรู้มาก แต่เรื่องคุณธรรมไม่เกี่ยว พหูสูตรบางคนอาจใช้ความรอบรู้ไปในทางไม่ดีก็ได้ แต่หากเป็นทั้งบัณฑิตและพหูสูตรย่อมเป็นมงคลอย่างยิ่ง 8. การรอบรู้ศิลปวิทยาการ คือรู้ในสิ่งที่ทำ รู้จักงานในหน้าที่ของตัวเองอย่างดี มีเทคนิคในการนำความรู้ออกมาใช้ เฉลียวฉลาด วงเล็บ ฉลาดแต่ไม่เฉลียวก็ไม่มีศิลปะ ปิดวงเล็บ 9. มีวินัยที่ศึกษาดีแล้ว คือเป็นคนรักษาระเบียบวินัยที่ศึกษาด้วยปัญญาว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ควรทำตาม ประเทศใดที่คนในชาติมีวินัย ก็จะเจริญกว่าประเทศที่คนในชาติไม่มีวินัย คนที่มีวินัยจะรู้จักควบคุมตนเองตามกติกาของสังคม จะเกิดความละอายเมื่อกระทำผิด แต่บางประเทศคนในชาติทำผิดก็ไม่เกิดความละอาย กลับคิดว่าโก้ที่สามารถทำผิดได้โดยไม่มีใครกล้าว่าอะไร เอาแค่เรื่องพื้นๆ คนเดินข้ามถนน ทางข้ามมีก็ไม่ใช้ เอาลูกกรงกั้นก็ปีนข้าม สะพานลอยสร้างให้ก็ไม่ขึ้น ส่วนคนขับรถไฟแดงก็ไม่หยุด ขับรถฝ่าไป คนเดินในทางข้ามก็ไม่หยุดรถให้ ไม่ได้ใส่ใจที่จะปฏิบัติตามกฎจราจรแต่อย่างใด ลองหลับตาดูว่าหากคนในชาติใดส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น บ้านเมืองนั้นจะเป็นอย่างไร 10. การกล่าวคำเป็น สุภาษิต คือพูดแต่สิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ที่เป็นสาระ และเคารพในคำพูดของตน นั่นคือรักษาสัจจะ 11. การบำรุงมารดาบิดา คือดูแลบิดามารดารวมทั้งผู้มีพระคุณ และเลี้ยงดูท่านเมื่อเราทำงานได้แล้ว มีความกตัญญูกตเวที ไม่ใช่ไม่สนใจดูแลท่านระหว่างที่มีชีวิต รอให้ท่านสิ้นแล้วจึงคิดจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ 12. การสงเคราะห์บุตร คือดูแลเลี้ยงดูและให้การอบรมสั่งสอนลูก ไม่ใช่เลี้ยงลูกด้วยเงิน หรือปล่อยให้อยู่กับพี่เลี้ยงตลอดเวลา เมื่อลูกไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนที่ถูกต้อง จึงเป็นเด็กที่โตขึ้นมาโดยไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว ถึงตอนนั้นจะมาแก้ไขก็เป็นเรื่องยากเสียแล้ว 13. การสงเคราะห์ภรรยา คือเลี้ยงดูและซื่อสัตย์ต่อภรรยา สมัยนี้อาจจะไม่ต้องเลี้ยงดูเท่าไหร่ เพราะภรรยาจะมาช่วยทำมาหากิน หรือบางครอบครัวภรรยาอาจหารายได้ให้ครอบครัวได้มากกว่าสามีด้วยซ้ำไป แต่การสงเคราะห์ภรรยานั้นไม่ได้หมายความเพียงแค่เลี้ยงดูเท่านั้น แต่หมายถึงการให้เกียรติ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน และที่สำคัญคือซื่อสัตย์ต่อกัน 14. การทำงานไม่ให้คั่งค้าง ไม่ปล่อยให้เป็นดินพอกหางหมู เพราะหากปล่อยให้เป็นดินพอกหางหมู เมื่อถึงเวลาต้องสะสาง ก็จะรีบรีบทำให้เสร็จ ผลงานก็จะออกมาไม่ดี คงไม่มีใครอยากได้คนแบบนี้ไปทำงานด้วย 15. การให้หรือการบำเพ็ญทานที่สามารถทำได้ การบำเพ็ญทานนั้นควรทำทั้งวัตถุทาน ธรรมทาน และอภัยทาน ชาวพุทธเราส่วนใหญ่จะมุ่งแต่วัตถุทาน ให้ความสำคัญกับธรรมทาน โดยเฉพาะอภัยทานน้อยมาก นอกจากนี้พึงระวังให้ดีว่าการให้ทานด้วยสิ่งเสพติดต่างๆ อาวุธ ตลอดจนสิ่งมัวเมาและมอมเมาทั้งหลายให้กับผู้อื่นนั้น ไม่ก่อให้เกิดอานิสงส์อะไร ไม่เป็นมงคลแต่ประการใด 16. การประพฤติธรรม คือทำสิ่งที่ดีๆ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ดังคำที่ว่าผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข 17. การสงเคราะห์ญาติ ช่วยเหลือเกื้อกูลหมู่ญาติพี่น้องเท่าที่จะทำได้ มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม จึงต้องเกื้อกูลคนใกล้ตัวด้วยกัน ไม่ใช่เอาตัวรอดเพียงผู้เดียว เปรียบเหมือนต้นไม้ โดดเดี่ยวกลางทุ่งนา ก็ให้ร่มเงาได้เพียงเล็กน้อย และเมื่อเจอพายุหนักก็อาจหักโค่นได้ แต่หากต้นไม้อยู่กันเป็นกลุ่มก้อน ร่มเงาก็มากขึ้น และเมื่อพายุหนักพัดมาก็ช่วยกันปะทะปะทังผ่อนหนักเป็นเบาได้ 18. การทำงานที่ไม่มีโทษ คืองานสุจริต ซึ่งนอกจากจะไม่ผิดกฎหมายแล้ว ควรเป็นงานที่ไม่เบียดเบียนใครด้วย ไม่ใช่จะเอาแต่ผลงานโดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของผู้อื่น เพราะหากทำไปแล้วสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นๆ แทนที่จะเป็นเรื่องดี ก็จะกลายเป็นเรื่องไม่ดีไป ทั้ง 18 ข้อนี้เป็นปัจจัยพื้นฐานสำหรับการดำรงชีวิตของมนุษย์ เพียงเพื่อให้มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ไม่หาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวเท่านั้นเอง อาจเรียกได้ว่าเป็นผู้ประพฤติธรรมตามมงคลข้อ 16 เท่านั้น แต่ยังไม่ได้เป็นผู้ปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง